สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ในgame Roblox map All Star
ตัวที่พี่จะมารีวิวก็คือลักซัสตัวนี้เลย ซึ่งเป็นตัวของน้องปอนนะ 11Y นะแต่งตัวเป็นลูฟี่อะเรามาดูความหล่อเท่ สายฟ้ารอบตัว เท่หล่อ ขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันลืม <laughs> อ่ะเนี่ย เจ้าของเขามายืนข้างๆเรานี่เป็นไงล่ะกำปั้นหมัดมังกรสายฟ้านะ
ขอเอาเสียงลงก่อนเมื่อกี้หูแทบบอดนะ <laughs> มาดู damage กัน damage 3,500 ระยะ 28 วินาที จัดได้ว่าเป็นตัว rare อีกตัวหนึ่งเหมือนกันหายากมากๆเลย เวลาเขาโจมตีเป็น AOE วงกว้างอย่างนี้นะ ปล่อยกำปั้นหมัดสายฟ้านะ ลงไปที่พื้นอย่างนี้เลย ทุบมัน ดูนะ ดูนะ ทุบสิ ทุบ ทุบอ้าวเออเนี่ย ทุบแล้ว นี่เห็นนะ พออัพขั้นที่1 damage จะเป็น 9,000
ระยะกับวินาทีเท่าเดิมนะ น่าจะเท่าเดิมจนจบเกมนะ พออัพเป็นขั้นที่2 damage เป็น 20,000 โอ้ ข้ามเยอะอยู่เหมือนกันนะ ระยะกับวินาทีเท่าเดิมนะ น้องๆมาดูกันดีกว่า เพราะว่าอัพอีกขั้นแล้วท่ามันจะเป็นท่าใหม่ ขั้น3 damage 40,000 นะ ระยะ 68 8 วินาทีต่อการโจมตีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือท่าใหม่ เป็น AOE แบบทรงสามเหลี่ยม มังกรสายฟ้าคำราม ลักซัสนี่มาจากเรื่อง Fairy Tail นะทุกคน เท่มากๆเลย เพราะว่าในเรื่อง Fairy Tail เนี่ยลักซัสนี่คือเทพมาก เป็นจอมเวทระดับ S มาอยู่ใน All Star ก็ยังเอาความหล่อเท่มาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปขั้นต่อไปกันดีกว่าทุกคนโห อัพเงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขั้น 4 damage 74,911 ที่เหลือเหมือนเดิม ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งจะได้ท่าใหม่มาด้วย แค่นี้ก็เป่ามอนจะไม่เห็นฝุ่นอะไรแล้วนะ โอ้ โอ้ แต่ดูนั่นสิทุกคน
จะไปหาเงินจากไหนนะ เงิน120,000บูมากูร้องไห้อีกแล้ว ลองมาอัพกันฮะ พออัพอีกขั้นก็จะ max นะ ขั้นสุดท้ายโห ใช้ตังค์เยอะเหมือนกัน แต่ดู damage ดิ เฮ้ย คุ้มอยู่ damage 251,000 ระยะ 68 9 วินาทีต่อการโจมตี ระยะวงเป็น AOE โคตรกว้าง AOE แบบวงกลมนะ ดูว่ามันจะทำอะไร ดูเหมือนจะเรียกสายฟ้าฟาดลงมากลางกระบาลอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย ตัวนี้เท่ เท่ เท่อยู่ เท่อยู่ มาดูว่าเขาทำอะไรนะ ดูหน้ากันชัดๆไปเลย นี่ เราไประเบิดตรงนู้น ขอดูสายฟ้าตอนระเบิดหน่อย ไอ้นี่ก็กระโดดจังเลยอะกระโดดอีกแล้ว นี่ เห็นไหมเห็นไหม บาโทโรมิโอกระโดด <laughs> กระโดดเป็นกบเลยว่ะ ตัวเขียวๆยังเหมือนกบอยู่ด้วย สรุปเลยละกันคือลักซัสนี่ดี ควรเก็บไว้สะสม เอามาลงเล่นได้เป็นบางครั้งนะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ลักซัสหล่อเท่ ลักซัสหล่อเท่